ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดลำปางให้บริการในภารกิจ เจ็ด มิติประกอบด้วย รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ บริการเบ็ดเสร็จ บริการรับเรื่องส่งต่อ บริการด้านข้อมูลข่าวสาร บริการให้คำปรึกษา การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าโดยหน่วยเคลื่อนที่เร็ว และดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยยึดหลักการให้บริการที่สร้างความสุขให้กับประชาชน ภายใต้วิสัยทัศน์ ลำปางเมืองแห่งความสุข สอง มิติ Livable Smart City และพันธกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัยให้มีความเข้มแข็ง เสริมสร้างความมั่นคงภายใน และการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากสภาพเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันประกอบกับนโยบายของรัฐบาล และแนวคิด Change for Good ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น การสมัครขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เพื่อยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชน ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปางได้ปรับปรุงและพัฒนาองค์กรในทุกด้าน เพื่อสร้างความพร้อมและรองรับการให้บริการประชาชน ทั้งในด้านสถานที่บริการ ระบบการให้บริการที่มีความสะดวกเข้าถึงง่าย และบุคลากรที่สามารถส่งมอบบริการที่เป็นเลิศให้แก่ประชาชน นอกจากนี้ยังกำหนดให้เป็น Eco Government ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดการใช้พลาสติก การคัดแยกขยะ ส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ตลอดจนลดการใช้พลังงานทุกรูปแบบ โดยเริ่มต้นจากบุคลากรในหน่วยงานก่อนที่จะขยายผลให้กับประชาชนผู้รับบริการ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง พัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการเป็นสำคัญ โดยได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามงานและปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง การวางระบบการจัดการเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์เพื่อให้ความคุ้มครองผู้ร้องและผู้เกี่ยวข้องไม่ให้ได้รับภัยหรือความไม่ชอบธรรมอันเนื่องมาจากการร้องเรียนรวมถึงการสร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว การจัดให้มีช่องทางการให้บริการประชาชนที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม การให้บริการแบบ e-service ที่สามารถยื่นคำร้องและติดตามผลการดำเนินงานผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้ง Facebook Email Address เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน รวมทั้งการนำนวัตกรรมมาพัฒนาต่อยอด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านแพลตฟอร์มรับเรื่อง Traffy Fondue ซึ่งเป็นระบบการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รวมถึงมีระบบฐานข้อมูลที่สามารถตรวจสอบข้อมูลของผู้รับบริการได้ทันที การสร้างนวัตกรรมการให้บริการโดยจัดให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างคู่กรณีที่อยู่ต่างพื้นที่กัน ผ่านระบบ WebEx โดยสามารถส่งบันทึกข้อมูลทั้งภาพเสียง และการลงนามในเอกสารผ่านระบบ ทำให้ทุกฝ่ายได้รับความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง เป็นหน่วยงานต้นแบบในการทำงานเพื่อยกระดับการให้บริการประชาชน ซึ่งได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการรับรองมาตรฐานการเป็นศูนย์ราชการสะดวกในระดับก้าวหน้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นหน่วยงานดีเด่นในการใช้แพลตฟอร์มทราฟฟี่ฟองดูจาก สวทช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้ถอดบทเรียนการพัฒนาการให้บริการประชาชน เพื่อให้ทุกจังหวัดใช้เป็นองค์ความรู้และเป็นต้นแบบการพัฒนาที่ดี จากการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง จึงทำให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง เป็นศูนย์ราชการสะดวกที่มีความเป็นเลิศในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการให้บริการประชาชนตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง อย่างไรก็ตามเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้น สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และจากเสียงของประชาชนที่มีความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง จึงมีเป้าหมายในการพัฒนาองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง เพื่อให้การบริการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการและพฤติกรรมของประชาชนได้อย่างก้าวทันสถานการณ์
ร้อนนะ มาไม่รู้จะปรึกษาใครเลยเข้ามาหาศูนย์ดำรงธรรมก็ให้ความ รู้เยอะแล้วก็สบายใจขึ้นมากเลยครับ ถึงว่าถ้าบุคคลคนไหนที่ว่าอยาก ที่สบายใจหรือมาปรึกษาก็มาศูนย์ดำรงธรรมได้ครับ เพราะศูนย์ดำรงธรรมนี่เป็นที่พึ่งของประชาชนที่แท้จริงครับ